ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวราศี ชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่มีน กรกฎพิจิกนะคะ มีน 19 กุมภาถึง 20 มีนาคมนะคะ กรกฎากรกฎนะคะ 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคม แล้วก็ชาวพิจิกนะ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ อันนี้ยึดถือเป็นแบบทางตะวันตกนะคะ หรือว่าถ้าคุณจะถือเป็นแบบว่าราศีโหราศาสตร์ไทยลัคนาไทย สามารถดูได้ทั้งดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ สามารถดูได้ควบคู่กันนะคะ แล้วก็สวัสดี FC นะคะ แล้วก็สวัสดีชาวส่องที่จะมาส่องของชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะทีนี้วันนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์นะ เดือนพฤศจิกายนนะว่าชาวธาตุน้ำนะคะ จะมีพลังงานอะไรบ้างนะคะ ที่บอกคุณนะคะว่าความรักความสัมพันธ์เป็นแบบไหนประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็คืออ่านพลังงานตามไพ่นะคะ เป็นการดูแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ใช่ดวงของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่มันดีอยู่แล้วนะคะ หรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็นะคะ ถ้าเกิดว่าคำทำนายมันออกไปเป็นในแนวทางที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ก็ให้ปล่อยผ่านไปนะคะเนาะไม่ต้องยึดถือไม่ต้องยึดติดนะ เอาละค่ะเราจะมาเช็คเนาะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะความรักชาวธาตุน้ำนะ ขอบคุณสำหรับนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปใหม่ที่กดเข้ามา Subscribe นะคะ ช่อง JP16 Tarot Channel แล้วก็ขอบคุณสำหรับนะคะ เพื่อนๆเก่าด้วยนะคะ ที่กด Subscribe ตั้งแต่เริ่มแรกทำช่องนะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ โอเคนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานความรักความสัมพันธ์แบบไหนบ้างนะ Energy ใบแรก สี่ถ้วย รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างไม่ได้อย่างใจเราปะคะความรักความสัมพันธ์นะหนึ่งดาบ Queen of Swords Empress 10ถ้วย Wheel of Fortune มีพลังงานคล้ายๆเหมือนประมาณว่าคนที่คบหาดูใจเป็นแฟนในสถานะความรักความสัมพันธ์ที่ว่าคบครอบครัวอะไรประมาณนี้แล้วนะ มันเหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่ามีปัญหากันไม่เข้าใจมีคำพูดที่นะคะเขาเรียกอะไรอ่ะขัดแย้งหรือบางคนก็ คบกันมาในระยะหนึ่งเนาะชาวธาตุน้ำนะ จริงๆเราอาจจะเป็นตัวจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็มีปัญหาปุ๊บ รู้สึกไม่ถูกใจรู้สึกไม่พอใจในความสัมพันธ์เนี้ยอยากจะแบบเขาเรียกอะไรอะ อยากจะแบบปล่อยลอยอะปล่อยแบบความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนแบบ ทำไมเธอไม่อะไรเขาเรียกอะไรอะเหมือนคบกันมานานแล้วแต่ทำไมแบบ ไม่จริงจังสักทีไม่ชัดเจนสักทีอะไรประมาณนี้เนาะไม่จริงจังไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำก็เลยบอกว่านะก็เลยรู้สึกเหมือนแบบต้องเขาเรียกอะไรอะต้องเข้มแข็งอะต้องอดทนต้องต่อสู้ในความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนน่าจะคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ถูกใจไม่พึงพอใจในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เนาะทีนี้เรามาดูว่าเหตุการณ์นะคะใจคุณนะคะจะบอกว่าอะไรบ้างนะ ใจคุณบอกตอนนี้คุณอยากอยู่แบบ อยากอยู่เงียบๆอยากอยู่เหงาๆปลีกวิเวกอ่ะเนาะ มันเหมือนแบบความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันรู้สึกเหมือนแบบลดสถานะความรู้สึก เงียบอ่ะ ความสุข ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้ไม่เกิดขึ้นเลยอ่ะใจคุณต้องอดทนต้องเข้มแข็งมีบางคนที่นะคะอยู่ด้วยกันแต่ เหมือนไม่ค่อยเข้าใจกันเลยอ่ะ มีคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะคนใดคนหนึ่งใช้อารมณ์ในความรู้สึกในความรักในความสัมพันธ์ The Tower มานะคะ The Tower เนี่ยก็เอาง่ายๆอะรู้สึกเหมือนอยากจะลดสถานะความสัมพันธ์และ ใครบางคนบางสิ่งบางอย่าง นะคะมีการชอบควบคุม control กันในความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นคุณแม่หรืออาจจะเป็นเขาบางคนก็รู้สึกอยากเงียบ อยากปลีกตัวอยากปลีกวิเวกไม่อยากแบบอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์นี่แหละ มันอึดอัดอะไรประมาณนี้ใจคุณบอกคุณอึดอัดนะชาวธาตุน้ำเป็นอะไรคะแล้วมาดูใจเขาคนนั้นนะ เราจะมาดูใจเขาคนนั้นนะที่ปฏิสัมพันธ์กับ ชาวธาตุน้ำนะ มีกรกฎพิจิกนะคะคนที่นะคะคุณดิวอยู่ด้วยนะคะเขาใจเขาคิดอย่างไรกับชาวธาตุน้ำบ้างคะ King of Pentacles มีพลังงานของคนที่ปฏิสัมพันธ์ด้วยราศีเมษราศีสิงห์ราศีกรกฎอาจจะเป็นคุณเองก็ได้หรือราศีพฤษภนะ คือมันเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งคนคนหนึ่งที่หยุดนิ่งหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นแล้วก็เหมือนว่าอยากจะพัฒนาไปแต่ตอนนี้มันเหมือนแบบเขารู้สึกเดี๋ยวนะ คนของคุณไม่แน่ใจว่าอาจจะไปเริ่มต้นไปเจอใครคนใหม่ แล้วก็เลยให้ความไม่ชัดเจนกับคุณปะเนี่ยเหมือนแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณมันเหมือนความสัมพันธ์ที่รู้สึกจะไปเริ่มอะไรกับใครบางคน ไปยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่น นะ แล้วก็เลยอยากจะมาจบความสัมพันธ์กับตัวคุณก็ได้นะหรือว่านะคะ คนที่เคย เขาเรียกยังไงอะคนที่เคยแบบ มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคบกันมาเริ่มต้นแรกๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีสิทธิ์ว่าใจเขาอาจจะแอบไปคุยกับคนอื่นแล้วก็อยากจะมาจบความสัมพันธ์กับเราเขาบอก เขาเสียใจ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีมีความรักอะไรให้คุณประมาณนี้เนาะ มีคนอยู่ห่างไกลกันมีคนที่เดินจากเราไปมีคนที่เดินหันหลังเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ตัดสินใจบอกเลิกเขาก็ได้เพราะว่า The Tower มันอยู่ที่คุณแต่ไพ่อาสลับกันได้ใจคุณและใจเขานะสลับกันเอาเองนะคะที่รักเนาะ ถ้าเกิดว่า คนที่ไม่ได้เป็นพลังงานแบบนี้ความรักความสัมพันธ์ดีอะไรก็ไม่ต้องดูไปก็นะคะไม่ต้องยึดติดเนาะก็คือมันเป็นแบบ เช็คพลังงานโดยรวมหมอก็ไม่ทราบว่านะชาวธาตุน้ำหรือจะไปโดนพลังงานของใครเนาะนะคะมีพลังงานของมีความรู้สึกว่า ต่างคนต่างนิ่งเงียบใส่กันอาจจะเป็นมีความรู้สึกต้องอดทนมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยระยะเวลาด้วยระยะการทำงานมีคนชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพอเดินทางหรือไปทำงานที่อื่นก็อาจจะแอบ ไปคุยกับคนอื่นจนบางทีเราอาจจะจับโป๊ะแตกได้อะจับโป๊ะได้ว่าอ้าวแอบไปคุยกับแฟนเก่าเหรออะไรอย่างเงี้ยแอบไปคุยกับคนเก่าทำไมอะหรือแอบไปคบกับคนอื่นเหรอหรือบางทีเราอาจจะเพิ่งคุยกับเขาใหม่ๆนะชาวท่าน้ำบางคนมารู้อีกทีอ้าวทำไมคุณมีเมียแล้วทำไมไม่บอกอะไรประมาณนี้ก็จับโป๊ะได้แบบนี้โป๊ะแตกนะ คือ โป๊ะแตกออกมานะ โอเคทีนี้เรามาดู <coughs> ว่าเขานะคะข้อความอะไรที่เขาจะบอกคุณอะเขาอยากจะพูดอะไรบ้างนะเขาอาจจะแอบมีคนใหม่ไหมหรืออะไรหรือคุณรู้แล้วตอนนี้มันจะห่างกันแล้วหรือยังไงเขาจะบอกอะไรไหม อันนี้มีการเริ่มต้นใหม่ หนึ่งไม้เท้า คือเอาง่ายๆอ่ะถึงเริ่มต้นใหม่สมมติเขาไปแอลคนอื่นหรือไปมีคนใหม่นะเขาก็แบบยังรู้สึกหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์คือไมจิกเชียนเนี่ยเหมือนเขายังไม่ค่อยอยากจะปล่อยคุณไปอ่ะเขาก็อยากจะให้คุณนั่งรอเขาตรงนี้แหละเขาบอกแบบเนี้ย เนาะเขาอยากให้คุณนั่งรอเขาอยู่ตรงนี้เขาบอกอย่าเพิ่งตัดผมออกไปได้ปะอะไรประมาณเนี้ย คือเหมือนว่าอยากให้คุณแบบ คุยกันก่อนอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ดูสิรู้สึกหนักเหนื่อยเลยอะในความสัมพันธ์อะเขาบอกคุณแบบเขาก็เหนื่อยนะอะไรเงี้ยเหมือนประมาณเนี้ยดูดิเริ่มต้นใหม่ปุ๊บหรือว่าเขาอาจจะแบบคุณอาจจะจับได้ว่าเขาอาจจะแอบ เจ้าชู้แอบอะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่เนาะทีนี้มีการเกิดการงอนกันอะไรกันขึ้นคุณอาจจะไม่ยอมหรืออะไรประมาณเนี้ยก็เขาบอก อย่าคิดมากเริ่มต้นกันใหม่ได้อะไรประมาณเนี้ยก็ยังอยู่ตรงนี้ยังรอตรงนี้เนี่ยก็คือจะใช้แบบ อะไรเขาเรียกอะไรอะวาจาอันชาญฉลาดของเขาอะเพื่อจะทำให้คุณแบบนั่งอยู่ตรงนี้อะอยู่ใน control อะอยู่ใน control ของเขาให้ได้อะประมาณนะ โอเคทีนี้เรามาดู ชาวธาตุน้ำที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์แล้วก็ อันนี้เป็นแบบรวมๆนะ แนวโน้มในอนาคตอ่ะเป็นไง The Fool อ่ะชาวธาตุน้ำบอกขอเป็น The Fool เลยคุณบอก ถ้าเกิดคุณมีคนอื่นหรืออะไรแบบนี้มันก็ไม่แฟร์นะถ้าเกิดอยากจะโสดก็ฉันก็ขอโสดบ้างป้าเราก็จะได้แฟร์ๆเราจะได้แบบ win-win อะแบบเราก็แบบเริ่มต้นใหม่ป้าเริ่มต้นใหม่ชนะไม่ยอมหยุดอยู่ตรงนี้หรอกอ่ะไม่ยอมนิ่งรอคุณอยู่ตรงนี้หรอกอ่ะถ้าเกิดคุณเจ้าชู้หลายใจอ่ะมันมาด้วยกันเลยอ่ะ เนาะ The Sun คือคุณบอกว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่อ่ะขอโอกาสThe Sun ก็คือขอโอกาสไปเจอคนอื่นบ้างอ่ะอาจจะไปอยากติดต่อสื่อสารกันทางใครโซเชียลออนไลน์อันนี้ที่เล่ามานี่ทั้งหมดไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ ก็คือแบบมีการติดต่อสื่อสารอ่ะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเลือกและสองคนอย่างเช่นบางทีชาวธาตุน้ำบางคนอาจจะไปเจอใครที่รู้สึกดีรู้สึกถูกใจรู้สึกแบบเคมีเข้ากันกับคนเก่านี่ไม่เอาแล้วอยากตัดความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็ได้อยากเงียบเนาะก็คือกำลังลังเลใจว่าคนนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคนที่เราไปเจอใหม่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเนาะ ไพ่อาจสลับกันประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราจะมาดูว่าคำแนะนำไพ่อยากบอกอะไรบ้างนะ อยากจะโสดใช่ไหม อยากจะแบบว่าโอ้ละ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 เนาะเราก็จะได้มีโอกาสเนาะถ้าความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้อย่างใจเราก็ถ้านานเกินแล้วก็ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้อ่ะ โอ้ The Star มานะแสดงว่าตอนนี้คุณกำลังแบบเป็น The Star ค่ะ popular เป็นฮอตฮิตนะคะอาจจะฉายแสงพลังงานความสวยความสง่างามความสวยความหล่อของคุณเป็นดาวเด่นเป็น top form ขึ้นมามีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ก็ได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ทำไงอ่ะ คุณอาจจะไปเจอใครคนใหม่หรือเปล่าสองถ้วยมานะ The Sun คุณมาThe Sun นี่มีการยอมแพ้ในความสัมพันธ์เก่าแน่เลยอะ หรือบางคนเอาละวะอยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเอาล่ะชาวธาตุน้ำคนคนหนึ่งอาจจะอยู่ไกลคุณที่ไหนก็ได้ต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล คิดวนไปเวียนมาหนึ่งหรือสอง เอางี้แล้วกันอยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอะ เนาะหรือว่าบางคนก็จับโป๊แตกก็เลิกไปบางคนก็ตัวชาวท่าน้ำเองก็เขาเรียกอะไรอะเจอคนที่ดีแล้วเราก็อยากจะปล่อยมือคนที่คบซึ่งนานและไม่ถูกใจอะไรเราก็อยากจะเคลียร์อยากจะแบบแต่เราก็ยังจะอาจจะแบบว่าเอ้ยยังแบบไม่มั่นใจไม่แน่ใจ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอะสโลแกนชาวธาตุน้ำอะเอาไปเลย เดี๋ยวปากกามาจดก่อนแป๊บนะ โอเคความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำนะไม่รู้อะว่าใครเป็นอะไม่รู้แฟนคุณหรือว่าตัวคุณแล้วกันเนาะ <coughs> อย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็อย่าไปคิดมากนะว่าเอ้ยถ้าใครยังจับโป๊ะไม่ได้อย่าไปคิดว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้แน่เลยหมอแจนบอกแบบนี้ ไม่ได้นะอย่าไปทะเลาะกันไม่ได้แล้วลูกอย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคน โอเค อันนี้นะคลิปทั่วไปนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูคนที่ รอแฟนเก่าอะ คนที่รอแฟนเก่าคนที่รอคนที่แบบว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำแป๊บเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่เนี่ย3 ปีผ่านไปมันก็อาบน้ำจนเปื่อยเน่าตายไปแล้วอะไรประมาณนี้คนที่บล็อกกันไปคนที่ไม่ได้คุยคนที่นิ่งเงียบคนที่รอคอยคนที่ เอ๊ะมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเงียบไปนะคะ เป็นยังไงอะไรประมาณนี้เช็คพลังงานรวมนะ อันนี้คือสีแดงนี่คือคนที่หยุดไปแล้วหยุดสถานะความสัมพันธ์ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารอะไรประมาณไหนนะว่าจะเป็นแบบไหนประมาณไหนอะไรยังไงนะเราก็จะมาดูว่า เราจะมาย้อนอดีตก่อนนะเพื่อแบบดูซิว่าเอ้ยพลังงานตรงกับเราไหมมันเป็นไปในแนวทางไหนเพราะว่าบางทีก็อาจจะดึงพลังงานของคุณคนนี้ธาตุน้ำคนนี้อาจจะ ก็อันนี้คนรักเก่าก็ของเดือนพฤศจิกายนนะมีนกรกฎพิจิกนะเดี๋ยววันที่เวลาก็ถ้าคุณดูแบบโหราศาสตร์ไทยก็ดูได้ลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ถ้ารู้ก็สามารถดูได้ชาวสองที่มีแฟนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็มาดูได้นะจ๊ะคลิปนี้อะดูไปเลยทุกคนทุกราศีแล้วกันส่องไว้ของใครอะของเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ดูไว้ มีน19กุมภาพันธ์ถึง20มีนาคมกรกฎนะคะ21มิยอถึง22กรกฎาคม พิจิกนะคะ22ตุลาคมถึง21พฤศจิกายนนะคะตามนี้นะคะอันนี้เป็นแบบ ทางตะวันตกนะคือทางแบบฝรั่งนะเพราะว่าภาคยิปซีก็จะมาทางนู้นนะโอเคนะถ้าคนไหนที่แบบว่าโอเคหนูเป็นธาตุน้ำอ่ะโอเคก็เอาไปดูไปดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรก็ดูไป นะคะ อันนี้ไม่ต้องยึดติดนะอาจจะไม่ต้องอินนะถ้าเกิดแนวโน้มมันมีในทางที่แบบดีก็ไม่ใช่ของแฟนเป็นแบบชาวธาตุน้ำแล้วตัวเองเป็นชาวธาตุดินมาดูเขาบอกได้แฟนเก่าจะติดต่อมาเอาไปทะเลาะกันหึงหวงกันไม่เอานะห้ามเอาแบบนั้นนะ โอเค ใช้วิจารณญาณใช้จักรยานในการชมอะมา ใช้วิจารณญาณด้วยนะมาไม่รู้จะออกแบบไหนมาคนรักเก่าแฟนเก่าคนที่บล็อกกันไปคนที่เลิกกันไปเป็นไงมา ว้าว The Fool ใครเป็น The Fool เฮ้ย เมื่อกี้ความสัมพันธ์อันนั้นที่คนมีแฟนก็เป็น The Fool นะใช่ปะถูกปะ ถ้าใครดูนะต้นคลิปอันนี้เป็น The Fool อ่ะคนที่บล็อกกันไปอดีตตอนนี้เป็นไง เฮ้ยไพ่คนละสำรับนะ my god อุ้ย ไพ่คนละสำรับนะ The Fool สี่ถ้วย Hermit มีการเดินจากไป ไปเจอคนใหม่ อันนี้แบบผู้ชายหล่อๆเจ้าชู้แล้วก็คุยกับเราเสร็จแล้วเราก็แบบว่าเหมือนบอกว่า รู้สึกเงียบไปรู้สึกเงียบไปเดินจากไปสตันทิ้งให้เรายืนอยู่ตรงนี้นะเขาไปเจอคนใหม่อ่ะที่ดีเขาไปเจอคนใหม่ที่ถูกใจใช่ปะแล้วก็เลย เงียบใส่เราไปเชิดใส่เราไปเราก็นั่งรอใช่ปะ ทีนี้แต่ตัวเขาไปเจอคนใหม่แล้วเป็นไงสถานะตอนนี้ใช่ปะ ก็หยุดนิ่งกันไปเนี่ยเขากับคุณหยุดนิ่งแล้วเขาก็อาจจะหยุดนิ่งกับ คนแฟนใหม่ของเขาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ มาใจคุณที่มีต่อคนนี้เอ้าคุณก็สองเหรียญคุณก็อยากให้แฟนเก่ากลับมาเหรอ ว้าวบอกว่ายังรักเอาละเซ ยังรักยังรออะตอนนี้ balance อยากได้รับความยุติธรรม คือเธอรักฉันฉันรักเธอโอ้โหใจคุณกำลังคิดวุ่นวายเลยอะ แฟนเก่าฉันกลับมาได้ไหมวุ่นวายในจิตใจมากเลยถ้ามันเป็นพรหมลิขิตขอให้เขากลับมาถ้าฉันกับเขาเป็นคู่กันอะอาจจะเจอกันที่ทำงานเจอกันทางออนไลน์เป็นคนต่างชาติต่างภาษา ราศีกันไหม ราศีกันไหมราศีตุลไหม หรือยังไง นะคะมีพลังงานของ คนที่กำลังตึกตองบางสิ่งบางอย่างนะคะเนาะ ก็เหมือนแบบแอบรอคอยอ่ะอันนี้คือใจคุณนะคะทีนี้เรามาดูใจเขา Empress อ่ะ มีแฟนแล้วนี่ไปเริ่มต้นกับคนใหม่แล้ว แต่ตอนนี้เป็นไง โอ้กำลังใช้อำนาจเขาเรียกอะไรอ่ะกำลังทำงานหาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยอ่ะทำงานหาเงินเพื่ออะไรเพื่อ จะทำอะไรก็ได้ให้แฟนของเขาพอใจในความสัมพันธ์ของเขาอ่ะแฟนเขาก็อาจจะแบบว่าเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองใช้เงินเก่งอะไรประมาณนี้ ใจเขาที่มีต่อคุณที่คิดถึงคุณนะ คือเอาง่ายๆเลยอะตอนนี้แบบเหมือนประมาณว่าเขามีความรู้สึกเหมือนว่าชักจะไม่ค่อยพอใจแฟนและแฟนคนใหม่เขาว่าแบบโอ้ยใช้เงินเก่งมากเลยอะอะไรวะแล้วก็อาจจะช่วยควบคุม control เขาก็ได้ใช้อำนาจกับเขาเนี่ยแล้วก็เลยเหมือนแบบทำงานมีเงินเท่าไหร่อะไรเขาก็จัดการเรียบวุฒิอะไรประมาณเนี้ยKing of Wands เนี่ยก็คือเหมือนบางทีเขาก็อาจจะอยากรู้สึกว่า รู้อย่างนี้ไม่น่าคบคนนี้เลยอะเหมือนแบบ ความรักแบบ ทำงานที่ตังแบบไม่อาจจะมีความรู้สึกเหมือนว่าคิดถึงคนเก่าอ่ะอะ คนเก่าที่แบบไม่ต้องแบบคอยดูแลช่วยเหลือเรื่องเงินทองอะไรประมาณนี้คนเก่าเช่นคุณอย่างงี้ อาจจะมีเงินอาจจะรวยกว่าอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องแบบต้องมาแบบทำงาน support ผู้หญิงคนนั้นอะไรไปอย่างนี้เนาะประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาดูว่า อ่ะตาคนเก่านั้นคือ ตาคนเก่า แฟนเก่าคุณนะอยากจะบอกอะไรถึงคุณอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวคุณจะบอกอะไรกับเขาก็ เผื่อเป็นแฟนเก่าชาวท่าน้ำมาส่องก็บอกเขานะโอเคขอไพ่เขาบอกว่าอะไรบ้างอ่ะ เอาตั้งแต่บล็อกกันไปนะ อันนี้คือนางอยากกลับมานะเนี่ยอยากกลับมาคุยโอ้อยากกลับมาคุย โอ้ฝันถึงด้วยยังรักยังคิดถึงโอ้อยากเสน่หาซะด้วย แต่ทำอะไรไม่ได้ทำไมทำอะไรไม่ได้ขอเปิดเพิ่มหน่อย คิดถึงแฟนเก่าคิดถึงความรักครั้งเก่าสถานการณ์นอนป่วยไปเลยนอนตายไป แสดงว่าตอนนี้เหตุการณ์ไม่ค่อยดีแล้วแหละเขาอะมันเหมือนจะมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตของเขาก็เลยทำให้เขานึกถึงคุณความรักแต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่า มีคนบังคับมีคนบงการเขาแฟนใหม่เขาอาจจะร้าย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 อะไรประมาณนั้นนะ คุณผู้จิตใจดีไงก็เลยแบบเหมือนเป็นผู้ที่โดนกระทำหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะชาวธาตุน้ำของหมอแจนโอเค ตัวคุณเลยนะตัวคุณนะ FC ของหมอแจนนะชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำชาวธาตุน้ำ FC หมอแจนอยากบอกอะไรของผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเธอคนนั้นโอ้คุณบอกว่าคุณรักเขาเลยอะ standby รออยู่เลย เหมือนคุณอดทนอะ อดทนที่พยายามเหมือนแบบอดทนที่แบบต้องดูมีอีโก้อะใช้ดาบอันใหญ่เลยเพื่อจะตัดใจ ฉันต้องเข้มแข็งอย่างมากต้องตัดใจเมื่อคุณเดินจากไปโอ้ my god โอ้ยังรู้สึกเศร้าเสียใจเลยอะคุณอะมันเหมือนมีความรักอยู่ตรงนี้10 ดาบอะ คุณบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ คุณฝากบอกเขาบอกว่า จริงๆฉันก็รักคุณนะแต่คุณเป็นคนที่เหมือนเย็นชาในความสัมพันธ์แล้วก็ดูมีอีโก้กับฉันไม่ค่อยดูแลไม่ค่อย take care เอาใจใส่ฉันเลยทิ้งฉันแบบให้เหน็บหนาเวลาไกลไปห่างไกลไปก็ไม่ค่อยเอาใจใส่แล้วก็อาจจะไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่น10 ดาบก็คือ แทงข้างหลังฉันทำอะไรลับหลังฉันแล้วก็ประมาณว่าฉันก็อยากจะตัดใจเนี่ยอะอยากจะตัดใจจากคุณ แต่ก็ยังทำไม่ได้เลยเนี่ย10 ดาบมาอันสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนแบบฉันก็ยังเจ็บตรงนี้ฉันยังรู้สึกเจ็บอยู่ตรงนี้บางทีมันเหมือนจะบอกว่า ฉันยังรักเธออยู่เหมือนกันแหละแต่ฉันก็ยังเจ็บเว้ยฉันก็ไม่ไหวอะฉันไม่ไหวอะฉันไม่อยากจะเอาอะไม่อยากจะเอาแกแล้วอะไรประมาณเนี้ย เอาละค่ะทีนี้เรามาถามว่าแนวโน้มในอนาคตอะ ไอสองคนนี้จะได้กลับมาคุยคบกันไหมอะโอเคขอโทษทีคุณกับเขาจะได้กลับมาคบกันไหม คุณกับเขานะจะได้กลับมา เป็นเพื่อนกันไหมจะได้กลับมาแบบ จะได้กลับมาอะไรเดี๋ยวนะจะได้กลับมาติดต่อจะได้กลับมาเป็นเพื่อนไหมหรือเขาอยากจะ เอางี้เดี๋ยวเอาเป็นความรู้สึกของ ถ้าสถานการณ์ที่มันเป็นยังไงเอาเป็นความรู้สึกเขาเลยกันแล้วว่าอยากกลับมาหาคุณไหมอะไรแบบนี้แล้วกันเนาะเขาอยากกลับมาหาคุณไหมอ่ะ 5เหรียญ โอ้ Temperance มีความเปลี่ยนแปลงเว้ย ในนี้อยากกลับมาว่ะเอ้ยจริงด้วยอ่ะเห็นไหมเสียใจอยากกลับมา อยาก คือตอนที่ทิ้งไปก็แบบรู้สึกเหน็บหนาวรู้ว่าทิ้งคุณไปแล้วก็หรือรู้สึกเหมือนว่าหรือคุณจะเดินจากมาหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ก็ยังดูอยู่แล้วก็แปดไม้เท้าก็คือเหมือนแบบอยากติดต่อสื่อสารมาอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีความเศร้าเสียใจ เศร้าเสียใจแต่ก็ยังรักอยู่เหมือนกันนะ ขออีกใบหนึ่ง อ่ะยังเป็น The Star ในกลางใจแสดงว่าคุณเป็นคนที่เหมือนแบบ ดูแล take care ช่วยเหลือเขาดีนะเนี่ย The Star เนี่ยคือแบบ คือเป็นคนดีอ่ะจิตใจดีงามช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะปลอบโยนจิตใจปลอบประโลมช่วยเหลือเงินทองอะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะกับเขาอ่ะ เป็นคนที่เหมือนแบบ หาไม่ได้แล้วแหละอะเป็น The Star เป็นความรักที่เหมือนแบบ แค่แบบขอมองอยู่ไกลๆแล้วกันอะไรประมาณนี้แล้วแบบหรือว่าตัวคุณอาจจะเป็นแบบตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเป็น The Star เป็นคนที่ ประสบความสำเร็จส่องแสงแล้วเขาอาจจะเอื้อมคุณไม่ถึงไปแล้วเพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเยอะแยะแล้วแบบทั้งงานทั้งเงินประสบความสำเร็จขึ้นมาแล้วเขาก็อาจจะแอบดูแอบเห็นแล้วก็อาจจะเอื้อมไม่ถึงอาจจะเสียใจที่ได้ทิ้งคุณไปหรืออะไรประมาณนี้นะคะเนาะ โอเคนะ ทีนี้เราจะมาดูไพ่คำแนะนำบ้างสำหรับธาตุน้ำ โอ้ธาตุน้ำเขาบอกว่า2ไม้เท้า10ถ้วยคุณมีความสุขนี่คุณรอคอยจะไปไหนจ๊ะ คุณยังรอคอยความรักความสัมพันธ์คุณอยากให้ใครกลับมาเนี่ย มีความรักอยู่ตรงนี้คำแนะนำชาวธาตุน้ำบอกว่า มีการรอคอยกันเกิดขึ้นนะเนี่ยก็อยากได้ความรักความสุขเหมือนเดิมอ่ะคุณอาจจะนั่งรอเขาก็ได้คำแนะนำในอนาคตอ่ะก็คืออาจจะมีเหมือนมีคนเข้ามาติดต่อคุณจะเป็นแฟนเก่าคุณหรือเปล่าก็แล้วแต่หรือว่าอาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาก็ได้เนาะอาจจะมี2คน แต่คือความสัมพันธ์ที่ธาตุน้ำบอกความสัมพันธ์ที่เป็น3คนคือ คุณจับมือใครอยู่คนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งเข้ามาหรือว่าคุณไม่เอานะชาวธาตุน้ำบอกฉันไม่เอาเพราะตอนนี้ฉันอาจจะแบบเนี่ยเห็นไหมมีคนเข้ามาหาฉันหลายคนก็ได้เพราะตอนนี้เรากำลังแบบสวยไงเรากำลังแบบส่องสกาวเป็นประกายเป็นคนที่แบบ ดูดีดูแบบกำลังมีแบบเสน่ห์อ่ะเรากำลังมีเสน่ห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะชาวธาตุน้ำนะอันนี้คือจบไปนะความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่านะก็เอาดูกันเพื่อความบันเทิงสนุกนะไม่ต้องซีเรียสจริงจังนะบางทีมันก็อาจจะตรงไม่ตรงแล้วก็พลังงานของใครไม่รู้นะคะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบคลิปแบบนี้กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอแจนนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะอันนี้ของชาวธาตุน้ำเป็นอันแรกนะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ